ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดอ่างศิลานะครับ กราบสรีระอัฐิของ องค์หลวงปู่นะครับ พระวิสุทธิสมาจารย์ หลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลานะครับ วันนี้ นะครับบรรยากาศในวัดเงียบสงบมากครับผม ในวัดก็ยังเป็นแบบโบราณนะครับ นะครับนี่โบราณ นี่หอกลองหอระฆังอยู่ข้างหน้านะครับผม นี่นะครับ โอ้โห บรรยากาศเข้มขลังนะครับ ตู้พระไตรปิฎก นะครับ โอ้โห องค์หลวงปู่นะครับ โอ้ขอบารมีหลวงปู่องค์หลวงปู่จงปกปักรักษาให้ลูกหลานแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดปี 2567 ตลอดปีตลอดไปด้วยเทอญสาธุ